สวัสดีครับ นักเรียน คณะครู และผู้ปกครอง โรงเรียนอนุกูลวิทยา วัดดอนแก้วทุกท่าน สำหรับการเปิดภาคเรียนในช่วงสถานการณ์ โครงการเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทางโรงเรียนอนุกูลวิทยา วัดดอนแก้ว ได้มีนโยบายและมาตรการจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยอย่างสูงสุด มีระบบการเรียนการสอนที่เหมาะสม จึงได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติดังต่อไปนี้ สำหรับผู้ปกครองให้รับส่งนักเรียนได้ที่ประตูก่อนเวลา 7 นาฬิกาเท่านั้น ไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามาภายในโรงเรียน หากมีความจำเป็นต้องทำการตรวจคัดกรองและลงชื่อเช็คอินก่อนเข้าบริเวณโรงเรียนทุกครั้ง สำหรับนักเรียน 1. ก่อนเข้าโรงเรียนให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกคนทุกครั้ง 2. รับการตรวจวัดอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ วัดไข้ทุกครั้งก่อนเข้าอาคารเรียน หรือเดินเข้าอาคารเรียน จะมีครูเวรประจำวันคอยตรวจณจุดคัดกรองทุกวัน 3. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าอาคารเรียน 4. เดินเข้าอาคารเรียนทุกครั้งต้องเว้นระยะห่างทางสังคม และเมื่อทำการตรวจวัดอุณหภูมิเป็นที่เรียบร้อย ทางโรงเรียนจะติดสติกเกอร์สัญลักษณ์ให้กับนักเรียน การมารับนักเรียนกลับบ้าน ให้ผู้ปกครองเข้าไปรับภายในบริเวณโรงเรียน และทางโรงเรียนขอความร่วมมือผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านตามเวลาดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล เวลา 12 นาฬิกา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เวลา 15 นาฬิกา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมระหว่างวันของโรงเรียนอนุกูลวิทยา วัดดอนแก้ว 1. กิจกรรมหน้าเสาธงให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้าห้องเรียนของตนเอง 2. ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเรื่องเวลารับประทานอาหารกลางวันดังนี้ ระดับชั้นประถมวัยรับประทานเวลา 11:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกากลับบ้าน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รับประทานเวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รับประทานเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รับประทานเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที โดยนักเรียนทุกคนจะต้องมีแก้วน้ำส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น การดื่มนมทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ทั้งที่มาโรงเรียนและที่เรียนอยู่บ้าน สภาพแวดล้อมในโรงเรียนอนุกูลวิทยา วัดดอนแก้ว ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพักครู และมีการเว้นระยะห่างทางสังคม มีจุดวางแอลกอฮอล์บริเวณหน้าห้องเรียนทุกจุด นักเรียนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และงดการสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกัน